ค่ะสำหรับการไปทัศนศึกษาในวันที่ เก้า มกราคมนะคะ สถานที่แรกที่เราได้ไปก็คือท้องฟ้าจำลองที่เตรียมน้อมนะคะ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจำลองท้องฟ้าแบบจริงที่เราไม่ค่อยจะได้เห็นกันนะคะ มีการจินตนาการเกี่ยวกับรูปร่างของกลุ่มดาว จินตนาการเกี่ยวกับนวนิยายเกี่ยวกับลิฟต์อวกาศ แล้วก็จะมีการเรียนรู้ของโซนวิทยาศาสตร์ต่างๆ นอกจากนั้นเราก็ยังได้ไปที่สวนสัตว์ไปเรียนรู้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ อ่าแล้วก็เกี่ยวกับสายสัตว์สายพันธุ์ใหม่ที่เคยเกิดขึ้นนะคะ ที่ค้นพบใหม่ค่ะ
ค่ะสำหรับความรู้ที่ได้จากการไปท้องฟ้าจำลองในเตรียมน้อมนะคะ ที่เกี่ยวกับระบบขับถ่ายของมนุษย์ ซึ่งเป็นกลุ่ม ซึ่งเป็นกลุ่มที่เราได้เรียนรู้ใหม่นะคะ เราก็จะได้เราก็จะได้เห็นโมเดลที่โรงเรียนเราที่ในในห้องเราไม่ได้มีการศึกษานะคะ ก็คือเราจะเห็นโมเดลที่เขาทำให้เราเข้าใจง่ายค่ะขอบคุณค่ะ